ลืมอยู่โรงงานค่ะลืมอยู่เฮ็ดงานค่ะ ได้มาเอาอันสำรองอีแป๊บหนึ่งนะเอาสั่นอ๋อน้องอีเปิดบ้านเอาแมนอยู่ค่ะพี่แมนขอบคุณมากค่ะพี่ภาคีนนะคะ นัตตี้สวัสดีจ้ามาริโอนะคะสวัสดีจ้ามาน้องนางด้วยนะคะ กินข้าวแลงกับยังหลานน้องนางกินข้าวแลงกับยัง กินข้าวกับอะไรคะ ทำโอเนาะค่ะน้องวาสนาก็ทำงานร่วมเวลานะคะ ก็ขออนุญาตคุณยายแล้วนะคะ ว่ามาเปิดบ้านทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะเพื่อที่จะทักทาย เว้นสองมือเหรอดีครับพี่เปียกคนละคน ย่าอาลาดอยู่ เป็นยาสิคันนะคันไหนบ่นี่ยังซาคือยังเป็นเรื่องอยู่เทียน้องนาตีพี่ก็ได้ น้องนางสวัสดีค่ะพี่เนตรโอ้ยพี่ โอ้ นาตีคน
รวย
โอ้ย7 โมงก่อนไปทำงาน ยังมาแรกน้องก็จะได้เฮ็ดโอ้น้ำเพิ่นเลยค่ะพี่จะบ่ได้ เลิกงานมากก็สิเฮ็ดกับเขาวอย่าพักเมื่อยด้วยเนาะให้นะคะ โอ้ขั้นข้อล่ะกันไอ้สั่นล่ะ เป็นแต่บ่ได้ ทำงานค่ะทำงานล่วงเวลาเนาะค่ะเนาะก็เลยมาขอเปิด บ้านช่วงทุ่มครึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะกินข้าวแลงกับยังค่ะย่ากินข้าวแลงกับยังจ้า ทานข้าวกับอะไรเนาะย่าเนาะค่ะเนาะ น้องนางสวัสดีค่ะเพื่อน นาตีสวัสดีจ้าไอ้ปลาคีนบานาตีบาเนาะ สวัสดีจ้าไอ้ปลาคีนสวัสดีห้าดวงตาบวกสองนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะน้องอันนาตีได้ยินบ่บุนี่เจเจเพิ่น น่ะคอมเมนต์ไหมล่ะ เป็นส่วนชั่วนะนาตีบาเนาะเดี๋ยวเราคอมเมนต์ผ่านล่ะคอมเมนต์ผ่านเกือบบ่เห็น คอมเมนต์ผ่านล่ะนาตี อัน ของน้องถ้าแม่นน้องอันจบแล้วน้องก็สิเปิดแต่อัน ช่วง6 โมงเช้าฮอด7 โมงพี่ก่อนไปทำงานเวลาลืมความย่ายแมนอยู่หลายแมนอยู่ขอตัวไปต่อจากคนสวยขอบคุณนะคะคนสวยเดินทางปลอดภัยค่ะ พี่เน่สวัสดีค่ะน้องนางคนสวยนะคะพี่ทุกท่านนะคะ ให้คลิปปังๆกันทุกคนนะคะเนาะเพื่อนๆได้คลิปปังก็ดีใจน้ำเพื่อนเพื่อนเนาะค่ะเนาะ ดีใจน้ำค่ะคลิปปังก็ได้ โอ้ยเนาะ เพิ่นเอามาให้ดาดาเพิ่นมักผู้นี้พะนะ ดีครับพี่นาโนนะคะ คุณจรัสศรีดวงนี้สวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจจากค่ะขออนุญาตผิดบ้านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อันเปิดถือลุ่มไปด้วยขอบคุณมากนะคะ พี่เนตรบ๊ายบายจะขอบคุณมากค่ะแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าเพื่อนทุกคนเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้กันได้นะคะ ห่อนค่ะแค่งานผีโอ้ย น้องตะนังไกลๆพี่ว่าแม่นแว่นของน้องลืมแว่นยี่หมองทำงานพี่ก็ขอบคุณ Facebook เนาะค่ะเนาะที่นำส่งละครสั้นละครยาวของวาสนานะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมเช่นกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังเด้อน้องสาวขอให้สมคำอวยพรนะคะเนาะขอให้เป็นจริงนะคะน้องสาวน้องไต้หวันขอบคุณมากค่ะว่าแว่นพี่ได้ละแว่นพี่พี่เลื่อมอยู่หมองเหตุงาน มือคู่เลิฟเฮ้ยก็เศร้าผลิตกันละลาเสมอนี่ คักแต่ดอกคน พี่พาคินผลิตเลยเพชรสักสองคนพอนะเอาน้องเพชรพ่อในเมียนน้องมาละน้องเพชร น้องเพชรบอกว่าน้องเอ๋ พี่เอ๋ลงแล้วก็บ่ฟัง หูบ่ดีนอนลุงบอกแล้วมันอยู่คือว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆเชื่อมต่อช้าเชื่อมต่อช้านี่ เตรียมมันแพ็กแมงเตรียมแพ็กแมงโอ้เตรียมแพ็กแมงพะนะ อยู่ป้าขี่ สร้างแท้ยัง ป้าไผเต้นมาพอได้เต้นล่ะป้าพอได้เต้น ขอให้คลิปปังๆกันนะคะเพื่อนทุกคนค่ะ ขอให้คลิปปังๆนะคะ การเชื่อมต่อช้านะคะเนาะ ขอบคุณทุกแรงรับชมนะคะ เป็นคือมียังติดข้อ ไปตอบไปเรื่อยๆจ้า ตอบก็มีเป็นน้ำแม่เยี่ยมบ้านเพื่อนน้ำน้องเห็นเสร็จแล้วค่ะพี่ ไป น้องเพชรเรียงง่ายครับแต่สินักไปทางน้ำครับว่าซั่นตอบรับน้องนาตีเนาะได้ยินบ่นาตี น้องเพชรว่า ขอโทษขอไปนะคะ ข้าตายเริ่มยุ่อยู่จัง กันอันไหนกับขั้นข้อมาโหลดได้จัง ไม่ได้เปิดบ้านนะคะคุณยาย ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่มาเปิดตาวันนี้มาเปิดค่าการมองเห็นให้หลานเป็นคนแรกเลยนะคะเพิ่งเลือกโอมาจากคุณยายเพิ่งเลือกโอมานะคะไอ้เราฮอนโอเบาพร้อม ฝนบ่ตกนะแต่ฝนบ่ตกเป็นสัตว์แล้วนะ ถ้ามาเพชรอยู่ตกบ่หลาฝนสองแยกกระตกเนี่ยล่ะเสาทำกับข้าว แป๊บนะคะเปิดตาไว้ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่สุเนียขอบคุณมากนะคะตามสบายค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่ขอบคุณมากค่ะเฮ้ยบะเบนเวียนอยู่ของพี่น้องต้องเด้งอยู่ไกลคุณค่ะเขาไกลตาไล่ ขอบคุณนะคะคุณพี่สุเนียขอบคุณมากค่ะคุณตาพา คุณตาพาสวัสดีสิค่ะ มันไกลๆ จะขนาดเวียนของใส่สมือกับยังหันบางเตือกับเป็นเน่นกับเป็นไล่ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับกำลังใจเนาะค่ะเนาะกำลังใจจากเพื่อนทุกคนนะคะ เพื่อนพี่ๆทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ มาแล้วผมจำว่าผิดไปซะเนาะความจำดีนะพี่เนาะ มาแล้วผมจำว่าผิดพะนะน้องสาครนะคะน้องสาคร ขอบคุณนะคะน้องสาครน้อง ไปแล้ว
เป็นอะไรที่ไอเป็นนั้น
ไปจ้าขอบคุณค่ะน้องสาคร ขอบคุณมากนะคะที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะ ขอตัวไปต่อนะขอนอนที่เด็ดเนี่ย บุ้ยมานะเป็นตะเก็บเสือพานหนีน้ำแต่เจเจพะนั่นน่ะว่าน้ำไหลเนาะน้ำไหล
หนึ่งข้อง
เป็นตะเก็บเสือพานหนีน้ำแต่ขอบคุณน้องเพชรมากจ้า น้องเกียรตินะคะเนาะวันนี้เจเจเพิ่นนั่นว่าได้กินน้ำลำไยหลาเพิ่นก็เลยบ่อนบ่หาววันไหนเมื่อคืนกินน้ำยายเพิ่นหาวซั่นน่ะ อยู่นี่ก็ตกจ้าตกสองคืนแล้วค่ะ ตกสองคืนแล้วน้องกัน บ่เด้อพี่น้องบ่ได้ตอบคอมเมนต์หมู่เมื่อยพี่เมื่อยยังกินอะไรกันได้มาตอบคอมเมนต์หมู่เนาะพี่เนาะ ถ้าเฮาเลิกทุ่มนึงเฮาบ่ได้เปิดบ้านเฮาก็จะได้มา นาตีก่อนอีโมกีตาแดงบ่โอ้กีตาแดงเอาส่งมาหลายยังพี่สิได้ฮู้เนาะ ยามมันส่งมาก็บอกพี่พร้อมนี่ มากค่ะวันนี้มาสิแวะบ้านพี่เนาะงานมากพอดีพี่กับต้องเร่งงานพอดีค่ะพี่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะน้องก็จะแวะบ้านเพื่อนไปเรื่อยๆแล้วค่ะไม่ได้เปิดบ้านนะคะคุณยาย ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่มาเปิดตาวันนี้มาเปิดค่าการมองเห็นให้หลานเป็นคนแรกเลยนะคะเพิ่งเลือกโอมาจากคุณยายเพิ่งเลือกโอมานะคะ ไม่ได้กินข้าวงานหรอกพี่ เดี๋ยวน้องพี่ปิดบ้านคนละสิได้กินข้าว ขอบคุณนะซอยหลานดิคนเลยเอาให้ คนเลยเอาให้ยายมายายก็เลยโอ้ยพอดีละติดข้างหลังจะดอกติดวิว <laughs> น้องเพชรเราทวง ที่มาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณ ทุกคนทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาค่ะขอบคุณมากๆนะคะ เนาะโอ้น้องทองเพดาวขอบคุณมากครับสำหรับดวงดาวเนาะค่ะน้องขอบคุณมากนะคะขอบ ดาวเปิดตาเปิดแสงสว่างให้นะคะขอบคุณมากค่ะกันอยู่ดีครับพี่สุเนศนะคะน้องเพชรก็สกับสวัสดีพี่สุเนศนะคะมาเป็นจุดบ้านเริ่มเวลาแยกอุตสาห์บอกรับทราบนะห้องบอกรับทราบ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะมานะคะเนาะใครอยู่นอกบ้านกันอยู่ดีครับพี่สุเนศนะคะน้องเพชรก็สกับสวัสดีพี่สุเนศนะคะมาเป็นจุดบ้านเริ่มเวลาแยกอุตสาห์บอกรับทราบนะห้องบอกรับทราบ
ลมมันดูด เออ เออ อยากแก้ไอก่อน
ให้จบคืนนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้รับข่าวดีเนาะเนาะพรุ่งนี้ก็น่าจะได้รับข่าวดี ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณตามากๆจ้าเหลืออีก7ใบแดงค่ะ ดูไป น้องเพชรเรียงง่ายครับแก้สินักไปทางน้ำครับมาสั่นตอบรับน้องนาตีเนาะได้ยินบ่นาตี น้องเพชรบ้านบ่เนาะเขามีเรียนสอนกันหลายเฮ็ดจังได๋มัน เขาเห็นเป็นสิล่ะเป็นคือข้างเป็นคือข้างเป็นคือย่ายบอกข้างนี่มาล่ะเป็นคือยังแบบข้างๆนี่ไหม เป็นสะท้อนอยู่ ขอบคุณนะคะน้องเพชรขอบคุณมากค่ะขอบคุณหลายๆล่ะ เนี่ยกำลังจะลืมเวลาย่างมันในสละต่อไปสิ บ่เกิดพอดสวัสดี น้องคิมคนรอนะคะเนาะ พี่เมย์สวัสดีน้องคิมคนรอนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะพี่เสน่ห์ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกการเห็น
ไปแล้ว ทำไมที่ไอเป็น
ช่วง แรงเฮ็ดโอเลิกทุ่มนึงก็สิบ่ได้มาเปิดบางไอ้พี่ก็สิบ่ได้กินข้าวเด้ออันนี้ส่วนน้องสิลงจากวันที่ก็3 ทุ่มกินข้าว ก็4 ทุ่มแล้วพี่สวดจะแล้วอาบน้ำแล้วก็4 ทุ่มมากๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มีเงินทอน ขอบจบพรุ่งนี้นะ น้องพี่เปียกเนาะจบพรุ่งนี้เลยค่ะเนาะ เพราะว่าเราเปิดวันนี้ก็เป็นของพรุ่งนี้ใช่ไหมคะพี่ใช่ไหมคะ